เลยค่ะ ถือว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญรองผู้อำนวยการสถานศึกษา รองเสริมสิริเยาวภักษ์นะคะ กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ค่ะ
ผู้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ในปีการศึกษานี้ มีกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการดังนี้คือ ระบายสีระดับอนุบาลถึงป สาม วาดภาพระบายสีระดับป สี่ ถึงม สาม คัดไทยระดับป หนึ่ง ถึงม สาม อ่านทำนองเสนาะระดับป สี่ ถึงม สาม แต่งตัวละครในเรื่องพระอภัยมณีระดับป หนึ่ง ถึงม สาม มีการแสดงละครของนักเรียนระดับมัธยมศึกษา และการแสดงของคุณครูจีน การแสดงของวงดนตรีของคณะนักเรียนและคณะครู สุนทรภู่เป็น
สมสุริ คณะครู ทุกๆท่าน และก็ รักทุกคน วันนี้ เป็นวันสำคัญวันหนึ่งซึ่ง ลูกๆบางคนตัวเล็กๆอาจจะไม่ทราบอาจจะไม่รู้ แต่พี่ๆก็คงทราบแล้ว ท่านสุนทรภู่ ที่คุณครูได้ จุดธูปเทียน คารวะ ดวงวิญญาณของท่าน ท่านนั้น ได้การ รับการยกย่อง ระดับโลก ซึ่งถือว่า เป็นเกียรติกับคนไทย ที่มีชื่อเสียงระดับโลก และท่านนั้น ถือว่าเป็น รัตนกวีศรีสยาม ทำไมถึงเรียกว่ารัตนกวีศรีสยาม เพราะว่าผลงานของท่านนั้นมีมากมาย และผลงานเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นกลอนเป็นนิราศต่างๆจะแฝงไปด้วยสาระแห่งความรู้ ธรรมเนียมประเพณี วิถีชีวิตของคนไทย และมีความบันเทิง มีคติสอนใจ ให้กับพวกลูกหลานคนไทย ในยุคหลังๆนี้ได้เรียนรู้ คุณครู อยากจะยกตัวอย่าง ซึ่งเป็นคำกลอน ที่ให้กับความรู้หรือว่าทางปัญญา แก่เด็กๆของเราหรือ พวกเราทุกๆคน เช่น อันความคิด วิทยาเหมือนอาวุธ ประเสริฐสุด ซ่อนใส่ ไว้ ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน นี่คือสอน ว่าความรักของแม่นั้น ยิ่งใหญ่มหาศาลเพียงใด หรือ ความเป็นมนุษย์ ว่าใครๆเรื่องการนินทาอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นธรรมดานักเรียนลองฟังดู การนินทา คนนินทา อันนี้คุณครูยกมา ให้นักเรียนนะครับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน มนุษย์เราทุกวันนี้ จะ วันนี้แต่งตัวสวยงามเช้ามาปุ๊บลูกๆนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสปรบมือให้ และโดยเฉพาะ นะวันนี้กิจกรรมมันมีถึงดวงวิญญาณ นะครับอขอให้ดวงวิญญาณของท่านสุนทรภู่มีปัญญามีสติที่ดีงามสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่าน
การพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ในวัยเด็ก สุนทรภู่ได้อาศัยอยู่กับมารดา ซึ่งถวายตัวเป็นพระนมในพระเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นอารักษ์ในสมเด็จพระบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ ในรัชกาลที่สี่ สุนทรภู่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหาร เจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสูง ทางนิราศแห่งกล่องจริงถวิลหวัง ทุกถ้อยยำกังวานชาญอักษร เพลินนิทานพระอภัยให้อาวรณ์ อุทาหรณ์สอนใจใฝ่บูชา สุภาษิตสอนหญิงให้เป็นหญิง ถ้อยท้วงติงจริงแท้แลสูงค่า สะท้อนภาพแจ่มชัดด้วยวาจา ศิษย์รู้ค่าคำกลอนที่สอนใจ
ระบายสีนะคะ วันนี้ก็มีตัวแทนของนักเรียนที่ชนะเลิศในการประกวดการอ่านบทกลอนระดับสายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ เด็กหญิงสุภาพรชิดชมค่ะ เชิญเลยค่ะ
การ รองผู้อำนวยการ คณะครู และสวัสดีนักเรียนทุกคน ดิฉันเด็กหญิงอรวรรณโตแฉ่ง เป็นนักเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง มาอ่านทำนองเสนาะเรื่องพระอภัยมณี ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร เชิญรับฟังได้เลยค่ะ พระชมยงองค์อภัยมณีนาถ เฮินประพาสพิสดูหมู่มัจฉา เหล่าฉลามมวลฉลามตามกันมา ค่อยคืดคลาคลายคลายในสายชน ชนะอยู่ผู้ชนะ ไม่จากผู้ ขึ้นฟ้องฟู พ้นกองละอองฝน ฝูงพิมพาพาฝูงเข้าแฝงวน บ้างผุดพ้น ทองน้ำพระดำจร
วันนี้เจ้าสุดสาครหายไปไหนนะ เรียกร้อง เจ้าสุดสาคร เจ้าสุดสาแพ้หรือชนะ
แพ้จ้า อาจารย์ พ่อของผมไปไหนอ่ะ ผมขอไปตามหาพ่อได้ไหม
ได้ แต่พ่อเจ้าอยู่ไกลนะ
ไกลแค่ไหนถึงจะไปได้พระอาจารย์
ไกลยันนู่น
แล้วจะไปตามหาพ่อยังไง
เจ้าก็ขี่ม้านิลมังกรไปสิ
เอ๊ะ แล้วม้านิลมังกรมีลักษณะยังไงอ่ะ
รูปร่างมันเป็นมังกร ลักษณะมันเป็นม้า
ไปจับมันยังไง อยากจะรู้จังพระอาจารย์
รอแป๊บนึงนะ ยื่นเชือกให้ เจ้าต้องใช้เชือกเส้นนี้นะ ฤๅษีเสกคาถา
แล้วไปจับม้านิลมังกรที่ไหน เมื่อสุดสาครจับม้านิลมังกรได้ก็นำไปให้พระเจ้าตาดู
วิเศษแล้วเสกคาถา
หลังจากสุดสาครลาจากพระเจ้าตาได้ออกเดินทางตามหาพ่อพร้อมกับพร้อมกับม้านิลมังกรและไม้เท้าวิเศษ ดินแดนที่เต็มไปด้วยมนตรา สุดสาครพบกับผู้คนมากหน้าหลายตา แต่ทันใดนั้นเองผู้คนเหล่านั้นได้กลายเป็นปีศาจแล้วเข้าทำร้ายสุดสาคร สุดสาครจึงถือไม้เท้าวิเศษของอาจารย์ จึงยกไม้เท้าขึ้นและร่ายเวทมนต์ ปีศาจจึงสลายหายไปในพริบตา
เจ้าเดินทางมาจากไหน ชื่ออะไร
ข้าชื่อสุดสาครกำลังออกเดินทางตามหาพ่อ
แล้วนั่นม้าเจ้าใช่หรือไม่
ใช่ ม้าของข้าเอง
นั่นใช่ไหมใช่ไม้เจ้าใช่ไหม
ใช่ อาจารย์ของข้าให้มา
เจ้ามีที่พักหรือยัง
ยัง
ไปที่ถ้ำข้าไหม
และความคิดชั่วร้ายก็เกิดขึ้น ผลักสุดสาครตกหน้าผา และได้ขโมยไม้เท้ากายสิทธิ์ พร้อมกับม้านิลมังกร หลังจากนั้นได้หายลับไป
นักนางเองวงเวงโลกสะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะเง้หาเห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมาประคองลากไป ยังบรรพต เอ่ย อย่าสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวคด ก็ไม่พ้นมันหนึ่งใน น้ำใจคนเอ่ มนุษย์นี้ที่รักอยู่สวงสวรรค์บิดามารดารักมักเป็นคนที่พึ่งพึงพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้ใครรักรักมั่งชังชังตาให้รอบคอบคิดอ่านมาลานารู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี เจ้าจงตามไปเอาไม่เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอจบคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตา
อ๋อค่ะ พอดีว่า ค่ะต่อไปนะคะระดับสายชั้นป สาม นะคะเด็กหญิงอริสลาพดุงบุตรค่ะ ระดับสายชั้นประถมศึกษาปีที่หกเด็กหญิงกัญชพรเมืองมั่นค่ะ ค่ะระดับสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเด็กชายบวรภพทาชัยค่ะ ค่ะระดับสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเด็กหญิงสุดารัตน์สุริยกุมารค่ะ ค่ะและระดับสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเด็กชายธนพลพลอยแดงค่ะ
ระดับสาย ระดับสายชั้นป สอง นะคะ เด็กชายปรเมศทองแต้มค่ะ ระดับ ระดับสายชั้นม หนึ่ง เด็กหญิงทันสิริขำคมค่ะ ระดับสายชั้นม สอง เด็กหญิงปลายฝนนำแซ่ ระดับสายชั้นม สาม เด็กหญิงสิริวัลเดชเมือง
ค่ะต่อไปสายชั้นป ห้า นะคะ เด็กหญิงสุภาพรชิดชมค่ะ
ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะคุณครู
ค่ะ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เด็กหญิงพัชรินเพชรโรจน์ค่ะ ค่ะ ระดับมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ เด็กหญิงสุนิสาแตงแสงค่ะ ค่ะ และระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม เด็กหญิงอรวรรณโตแฉ่งค่ะ ค่ะ